โอ้สวัสดีครับยอเซ่กับผมสำหรับวันนี้ครับกลับมาต่อกันกับ Super Robot Taisen X นะครับหลังจากด่านที่แล้วครับที่สุดเราก็เดินทางมาถึงเทือกเขาที่เราต้องการนะครับซึ่งหลังจากนั้นครับเราก็ได้เดินผ่านเข้าประตูมาเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็แน่นอนครับว่าในทีมของเราครับหลายๆคนก็มีความสามัคคีมากขึ้นเนอะแล้วก็ในที่สุดครับกุเรนลาการของเราก็มีคนขับครบ2คนนะครับก็คือชิมอนแล้วก็วีเรานั่นเองนะครับผมเพราะงั้นหลังจากนี้ครับศึกครั้งนี้จะต้องดุเดือดขึ้นแน่นอนเลยเพราะงั้นจะเป็นยังไงเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม โอเคเป็นเรื่องของศัตรูวัตรุกำลังทะเลาะกันอยู่นะครับซึ่งผมคิดว่าอีกไม่นานเนี่ยเราน่าได้ท่าใหม่วัตรุแล้วล่ะหรือไม่ก็ได้หุ่นใหม่จากเรื่องวัตรุมาเนอะ ซึ่งแน่นอนว่าคุรามะก็จะไม่ค่อยเริ่มพอใจกับการกระทำของฝั่งอีกฝ่ายหนึ่งแล้วนะครับโอเคกลับมาดูกันที่ ผมคิดว่าด่านนี้น่าจะเป็นด่านชิวๆที่ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ โอ้แล้วก็นาเดียกลับมาแล้วครับ ซึ่งครับว่าหลังจากได้ยินว่าทุกคนกำลังสู้กันอยู่นาเดียก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับแล้วก็กลับห้องไปเรียบร้อยแล้ว ใช่ครับประเด็นคือตอนนี้โชว์ทุกคนที่อยู่รอบตัวโชว์หายไปหมดเลยนะครับ โอ้แต่ว่าทันใดนั้นศัตรูก็บุกนะครับเรากำลังควรอยู่ชิวๆแล้วเนอะ โอเคมีทัพ ออร่าแบทเทิลมานะครับ ซึ่งเราว่าท็อตก็น่าจะมาด้วยเช่นกัน ใช่ครับเป็นด่านของดันไบนะครับเราอาจจะได้ท่าใหม่หรืออาจจะได้หุ่นใหม่จากเรื่องดันไบก็ได้เช่นกันเนอะ โอเคสถานที่ยืนนะครับกุเลลากันอยู่หน้าสุด โอเคเรียบร้อยครับ ผมแน่นอนว่าด่านนี้น่าจะบังคับดันไบเนอะนั่นไง โชว์เจออะไรบางอย่างก่อนที่จะมาที่อาวาสนะครับมาดูกันว่าด่านนี้จะได้คำตอบหรือเปล่า โอเคครับศัตรูมาเรียบร้อย แน่นอนครับท็อตก็มานะครับ แล้วก็ฝั่งศัตรูจากเรื่อง ยูจินวาตารุก็มาด้วยเช่นกันนะครับ โอเคด่านนี้ไม่ยากครับขอแค่พวกเราหนึ่งคนในทีมฆ่าศัตรู5ตัวก็พอ ซึ่งแน่นอนว่าก่อนนี้เลยนะครับเอาทุกคนเข้ายานก่อนเนื่องจาก ศัตรูอยู่ไกลมากครับไกลแบบไกลมากๆเลย ก็คุณซ้ายเลี้ยวผมเอาเข้าซิกนัสละกันอ๋อเดินไม่ถึง โอเค มาเตรียมตัวก่อนสู้กันเถอะครับ โอเคศัตรูก็ น่าจะ turn หน้าถึงจะปะทะกันนะแต่ด่านนี้ไม่มีเวลาจำกัดนะครับเราเล่นกี่ turn ก็ได้ละ แต่ผมไม่ให้นานหรอก ยิ่งศัตรูเจอเรื่องดันใบนะครับไม่น่าปล่อยไว้นาน จุดน่ากลัวคือท็อตบุกเข้ามาเลยนะครับไม่เหมือนบอสตัวอื่นนะบอสตัวอื่นคือจะหยุดรอเราประมาณ 1-2 turn ก่อนแล้วค่อยตีเราแต่ท็อตคือบุกเข้าเลยนะครับเดี๋ยวเปิดตัวแรกก่อนดีกว่า ก็แน่นอนครับดันใบนะครับบุก ผมอยากจะให้โชว์เนี่ย up skill ออร่าถึงเวล5ด้วยเหมือนกันเนื่องจากว่าจะได้ใช้ท่าไม้ตายสักทีหนึ่งนะครับ โอเค แต่เราเวลเริ่มสูงแล้วครับศัตรูดันใบเริ่มสู้ง่ายแล้วล่ะ ไม่ใช่กับแองจี้นะครับ โอเคไม่เป็นไร โอเคไม่ยากครับแต่ว่าผมลืมไปว่าเราต้องจัดการศัตรูครบ5ให้คนหนึ่งเนี่ย EXC ขึ้น15เนอะ ซึ่ง จะถึงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มาต้องถึงอยู่แล้วแหละ ใครสักคนอย่างนี้ต้องถึงนะครับ โอเควิลคิดเวลขึ้น2แล้วเวลขึ้นแล้วนะครับ skill ขึ้น2ซีบุ๊ก ศัตรูเล็งแต่วิลคิสนะครับซึ่งไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่เนื่องจากว่าเวลตอนนี้จะไม่ผิดต่ำสุดในทีมนะครับ โอเคแต่วิลคิดเลือด ลดลงนิดนึงเนอะเพราะงั้นเราก็ แน่นอนครับฮิว แมป โอเค13นะแล้วก็อีกแค่ EXC 1เพราะงั้นวิลคิสสบายมากเราไปบุกตรงนู้นเลยดีกว่าตัวนี้ฝากให้วิลคิสจัดการได้ แล้วก็ ผมต้องเก็บเวลให้ดีโอด้วยนะครับเนื่องจากตอนนี้เวลต่ำมากโอเคแล้วก็ถัดไป โชว์นะครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่าด่านนี้น่าจะมีอะไรนะครับ เนื่องจากว่าศัตรูตอนนี้บอกว่าค่อนข้างบุกมาแบบธรรมดามากเลยเนอะอย่างที่เห็นกันนะครับ ผมตีแป๊บๆระเบิดจะหมดแล้วเนี่ย แล้วเราก็เอา บางคนเก็บเข้ายานก่อนสำหรับใช้ในด่านถัดไปเนอะ ก็เก็บเวลให้เมกาฟาน่านิดนึงไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร โอเค ต้องเบลลินแหละเนอะเวล12เอง ก็ ริวจินมารุ ตีไม่โดน โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เหลือ ก็เดินมาแถวนี้แล้วกันครับมิวคิสจะได้ขึ้นยานได้ turn หน้าเผื่อต้องย้ายที่หรืออะไร โอเค นะ หลบนะครับ เราจะให้กาตันโดนตีไม่ได้นะครับ ตัวนั้นต้องเป็นของแองจี้นะครับ ก็ส่วนพวกนี้ไม่มีปัญหาครับ สบายๆ ไล่เก็บทีละตัวได้เลย เวสโปโอกาสโดนแค่ 70% นะครับ อ๋อ นั่นไง ท็อตเร่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะงั้นสิ่งที่เราทำง่ายมากครับ อย่างแรกเลยคือหลบนะครับ หลบแบบธรรมดาก่อน เดี๋ยว turn หน้าเนี่ย เราค่อยกดหลบแบบใช้เซซินนะครับ เนื่องจากต้องตีกับบอสเนอะ โอเค ก็ดีนะผมไม่ได้ตีท็อตก่อนนะเพราะว่าเลือดฮิวเต็มนะครับ ไงครับ ท็อตใช้ท่า hyper ได้แล้ว เพราะหนูคิดว่าเดี๋ยวโชว์คงใช้ได้ตามนะครับ น่าจะด่านนี้แหละใช้ hyper ออรากิริได้ นะครับพี่เรามองถูกจุดนะครับ ว่าตอนนี้โชว์เหมือนกับกำลัง จะว่าไงดีครับ โอ้ คุรุมะมาแล้วครับ แล้วก็บิวไบ โอ้ ด่านนี้ได้บิวไบเลยนะครับ ยอดเยี่ยม โอเคยอดเยี่ยมครับ แต่ว่าจริงๆผมอยากให้โชว์วิ่งกลับมาเก็บเวลก่อน เพราะงั้น เราจะขอทำอะไรประหลาดนิดนึงนั่นก็คือเอาพระเอกวิ่งกลับมานะครับ เนี่ยอ่ะ ใช่ไม่ได้ ต้องละเลเวล6ก่อน โอเคไม่เป็นไร เก็บเวลแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็ ผมลืมกดโชว์ท่าเลย ขอโทษทีครับ ไม่เป็นไร เอาไว้ตาหน้าได้เนอะ เพราะงั้นก็เราวิวคิสเก็บเวลให้เต็มก่อนแล้วกันนะครับ ก็โดน 50% ไม่มีปัญหา แล้วก็เดี๋ยวตัวที่เหลือเนี่ยเราให้โชว์จัดการนะครับ เพราะงั้นทุกคนถอยออกมาก่อน โอเค ทีนี้เรามาดูท่าตีบิลไบกันดีกว่าครับ
スピード勝負で来るなら望むところだ。生存した。
ไม่โดน ไม่เป็นไร ผมเชื่อว่าถ้าเป็นท่าตีใกล้โดนแน่นอน
オーラバトラーの相手は俺が。信じられん。こんな。
มาตีไกลจริงๆ ก็ 18% ยังโดนด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมไปเลยโชว์ โอเค ทีนี้สิ่งที่เราจะทำนะครับ คือจบด่านใน turn นี้แหละ เพราะงั้น มาเวลเดินไม่ถึงอยู่แล้ว เพราะงั้นเอา turn กลับได้เลยเนอะ ก็ ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราทำคือกด multi action 1 ครั้งนะครับ ก็ Aura Cannon ผมกลัวไม่โดนจัง นี่แล้วกัน เรียบร้อย โอเค แล้วก็ทีนี้นะครับ ถ้าให้เราใช้ปิดแน่นอนต้องเป็น ใช้เป็นออร่า ต้องเป็น Aura Slash ธรรมดานะครับ ซึ่งเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆตีให้ท็อตเนี่ยเลือดเหลือน้อยๆก่อน ก็ทำอะไรได้ไหมเอ่ย ตึ๊ดๆๆ Accel UI เอาไปเลยลากันไปฟาดหน้าสักทีหนึ่งนะครับผมคิดว่าน่าจะดักอยู่ มา น่าจะหยดพูดด้วยจริงๆด้วยครับ
丈夫なバリアほどぶち破りがいがあるってもんだ。決めてやる。こいつが俺の
Damage น่าจะประมาณ 6-7 พันนะครับ
ドリルだ。ギガドリルブレイカー。
โอ้ 5,000
こいつ少しはできるようだな。だがこいつでとどめだ。
避けるまでもないとはこの。
โอเคทีนี้ถัดไปริวจินมารุ ไม่ถึงนะครับไม้แต่สุดก็ใช้ไม่ได้ด้วย โอเค เดลินโอเคถึงพอดีเป๊ะนะครับ อีก 6,000 โอเคเราใช้ได้แค่โทริวเคนแหละครับเพราะงั้น5,000มีอะไรทำได้อีกมั่ง ผมกลัวว่าเราจะปิดฉากท็อต turn นี้ไม่ได้แต่ไม่เป็นไร มาดูกันดีกว่าเพราะว่าเราใช้เซเซอีก2ครั้งนะครับ ก็ อ๋อโอเค ถ้างั้น turn นี้เราไม่ปิดฉากเลยนะครับเราใช้ท่าเบาไปก่อน แล้วเดี๋ยว turn หน้าเราค่อยปิดฉากแบบเต็มๆ มา โอเคทีนี้ Aura Slash นะครับ กดลบเรียบร้อย ก็สิ่งที่ผมต้องกดเพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือ นี่ครับ EXP 2 เท่าเนอะ
ケリをつけるぜ、ショー。落ちろってんだよ。
やめろトッド、やめるんだ。目を覚ませトッド。
大裏切りだ。
もらった。しまった。
โอ้พอดีเป๊ะเลยครับ ยอดเยี่ยมครับ aura power ก็ยังเวลสีเท่าเดิม ท็อตระเบิดไปเลยผมคิดว่าไม่หรอกครับเดี๋ยวท็อตน่าจะกลับมาแหละ โอเคแต่ยอดเยี่ยมครับด่านนี้จบเท่านี้ครับเป็นด่านที่ไม่ยากมากแต่ว่าเราได้บิลไบมาถือว่าคุ้มแล้ว ใช่ครับมาเวลก็ได้ยินเสียงเหมือนกับโชว์นะครับ ต้องดูกันครับว่าหลังจากนี้จะเป็นเสียงที่มาจากไหนเกิดจากอะไรขึ้นนะครับ ส่วนคุรามะก็เมื่อกี้เห็นชัดๆแล้วครับว่าทรยศแน่นอนนะครับ คุรามะอีกไม่กี่ด่านก็เข้าพวกเราแน่นอนแล้วนะครับผมเชื่อว่าแบบนั้น เป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าสงสารเลยนะครับโอเคจบเรียบร้อยครับอย่างรวดเร็วนะครับ เราก็ได้บิลไบมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจว่า โอเคยอดเยี่ยมครับ ตอนแรกผมกลัวว่า customize ที่ผมอัพดันไบไปเนี่ยมันจะไม่มาต่อที่บิลไบแต่สรุปมานะครับครบถ้วนเรียบร้อยเพราะงั้นผมไม่ต้องเสียเงินอัพบิลไบนะครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยแล้วก็ดันไบก็ได้อัพเป็น 50% ตั้งแต่ต้นเลยนะครับยังค้างไว้อยู่เนอะซึ่ง สลับคนขับไม่ได้นะครับแปลว่าภาคนี้บังคับให้บิลไบเนี่ยโชว์ขับนะครับโอเคไม่เป็นไรผมค่อนข้างโอเคนะครับเพราะว่าคงไม่เอาโชว์ไปขับดันไบอะเนอะขับบิลแบบนี้ดีแล้วนะครับผม โอเคก็ถือว่าด่านนี้เป็นด่านที่ดีนะครับเราก็ได้เคลียร์ปมของโชว์ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ได้หุ่นใหม่มาเรียบร้อยครับกับบิลไบนะครับซึ่งบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยไม่คิดนะครับว่าด่านนี้จะได้หุ่นมาเร็วขนาดนี้ครับเพราะตอนแรกผมนึกว่าจะได้ใช้ท่าไฮเปอร์ออรากิริของดันไบก่อนนะครับเพราะยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยแต่ว่ายังไงผมคิดว่า เกมค่อนข้างไปไวนะครับสำหรับเนื้อเรื่องบางคนเนี่ยแต่บางคนก็ไปช้ามากเช่นวัตลูนะครับเพราะผมมองว่าหลายๆอย่างในเกมนี้น่าจะดำเนินเรื่องไปแบบที่เราคาดไม่ถึงนะครับแต่มันจะคาดไม่ถึงยังไงเนี่ยเราก็ต้องรอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะจบลงที่ไหนแต่ว่าเนี่ยนะครับว่าบิลไบจะเป็นหนึ่งในหุ่นที่แข็งแกร่งมากๆนะครับเนื่องจากดูความสามารถตรงนี้ครับความสามารถบิลไบตอนเป็น custom bonus ก็คืออาวุธที่ใช้พลังออร่าทุกอย่างนะครับได้ damage เพิ่มซึ่งบิลไบทุกอย่างเป็นอาวุธออร่าหมดนะครับต่างกับดันไบนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเพราะงั้นต้องถือว่าบิลไบเป็นหุ่นที่เก่งมากนั่นแปลว่ายิ่งโชว์เลเวลสูงเท่าไหร่ครับบิลไบก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นนะครับต่อว่าค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมากเลยนะครับผมโอเคครับ แล้วก็วิดีโอประจำวันนี้ครับก็มีเท่านี้เลยนะครับผมจบลงเท่านี้แหละ เพราะฉะนั้นครับใครที่ชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญครับอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย